สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องKruZine Paplern กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะKruZineจะพาไปเที่ยวค่ะ แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้น เราติดตามกันดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติพุเตย จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ จากปากทางนะคะ เราเดินทางเรื่อยๆไปด้วยระยะทาง 13 กิโลเมตร เราก็จะถึงหมู่บ้านตะเพินขี้แล้วค่ะ แต่ว่าระยะทางขณะนี้นะคะ โอ้โห เหนื่อยน่าดูเลยค่ะ ไม่แนะนำให้เอารถเก๋งมานะคะ เราเดินทางมาถึงจุดพักจุดแรก ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ มาจนถึงโรงเรียนสาขาตะเพินขี้ค่ะ และเราก็ได้พบคุณลุงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงค่ะ มีชื่อว่าคุณลุงโซ่เกราะนั่นเองค่ะ คุณลุงก็กำลังจะเดินทางไปทำสวนนะคะ แต่ว่าก็หยุดคุยสนทนากับพวกเราก่อนครู่หนึ่งค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ คุณลุงคุยสนุกสนุกค่ะ
นั่นดีครับผมเห็นของเนี่ยปลูกปลาปลูกแบบเกษตรกรปลูกกันเยอะเนี่ย
ใช่
แล้วผลผลิตเนี่ยจะเอาไปยังไง
ก็ลงไป
โอ้
ขายข้างล่างนั่นแหละ
มาถึงอุทยานแห่งชาติพุเตยทั้งทีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาชิมส้มตำไก่ย่างของพี่เขานะคะ เป็นชื่อดังของที่นี่เลยค่ะ และเราก็เดินทางย้อนกลับมายังลานกางเต็นท์ตะเพินขี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้เจอเพื่อนๆที่มากางเต็นท์หลายเต็นท์ทีเดียวค่ะ เวลาก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะ ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะไม่มีไฟเลยค่ะ เราต้องใช้ไฟตะเกียงหรือว่าไฟฉายเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราพูดคุยกับเพื่อนข้างๆเต็นท์นะคะ เราก็ได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ นาฬิกาปลุกเวลาตี 4:30พวกเราก็ต้องเด้งตัวรีบตื่นขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเดินทางนะคะ ไปยังยอดเขาเทวดานะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเราไปช้านะคะ เชื่อว่าเราไม่ได้เจอหมอกแน่ๆค่ะ เราใช้เวลาเดินทางก็นานเหมือนกันนะคะ แต่อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เดินตั้งแต่เช้ามืดจนตอนนี้ท้องฟ้าสว่างแล้ว ก็ยังไม่ถึงเลยค่ะ ระยะทางที่เราเดินขึ้นไปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชันมากเลยนะคะ แต่ว่าก็อำนวยความสะดวกด้วยการมีเชือกนะคะ ให้เราปีนป่ายขึ้นไปค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ วิวโอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ เราใช้เวลาดื่มด่ำกับธรรมชาติสักพักก็กลับค่ะ และจุดหมายต่อไปที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือน้ำตกพะเนินขี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทางเข้าทางไปน้ำตกพะเนินขี้น้อยนั่นเองค่ะ โอ้โห ป่าไผ่หนามทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ
กิ่งไม้มันหักพอดี
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ KruZine Paplern นะคะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ด้วยจานนี้เลยค่ะ สเต็กหมูคุโรบุตะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ